พี่โอสวัสดีครับท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ดีครับพี่ลีโอสวัสดีครับวันนี้ต่อต่อแจ้งเตือน สวัสดีคนดูแปดร้อยหกสิบเจ็ดคนนะครับเพื่อนนั่งทำอะไรนั่งเล่นครับพี่ พรุ่งนี้วันหยุดเที่ยวไหนวันนี้ครับวันนี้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 ไปเที่ยวไปหานั่งหาด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอกับพี่แพรรี่แล้วพี่ วันวันเดียวแป๊บเดียวพรุ่งนี้ ตื่นมา วันนี้ไลฟ์ไวจังหนวหนุ่มอักษรนี่นาตามหารักแท้ที่กอไผ่ สวัสดีคนดูเก้าร้อย เก้าร้อยเออแหละโอ้ยพันหนึ่งแล้วสวัสดีคนดูหนึ่งพันคนครับ นั่งแถวไหนครับนั่งหาดครับไม่ก็สมายแลนด์ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับฝากเขาเจ้าเข้าใจหน่อยนะพี่ๆ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากฝากกดติดตามหน่อยนะครับ พี่แพรรี่ไม่น่าไลฟ์พี่แต่ผมเดี๋ยวผมไลฟ์เอง หอเราอยู่หลังโรงเรียนเธอเอง พี่นัทล่ะนัทยังไม่มาครับคืนนี้ไลฟ์ไหมไม่ไม่น่าไลฟ์ครับ ขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่ขอบคุณครับ พี่แพรรี่ให้ไปเหรอให้ไปครับ ปั๊บปิมอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับพอ TikTok แจ้งเตือนเข้าดูทันทีเลยน่ารักมากค่ะลูกเลิกเรียนแล้วเหรอคะใช่ครับติดตามแล้วลูกขอบคุณครับ เพิ่งเพิ่งเลิกเรียนเหรอครับลีโอใช่ครับพี่ ขอบคุณดอกกุหลาบครับปะปะปะปิมหรือปะปิมหล่อมากมากลีโอเมินอ่ะไม่ได้เมินบางทีไม่เห็นเมนนะ หน้าตาจิ้มลิ้มอะไรน้ำ น่ารักของครับ รูปด้านหลังฝีมือลีโอใช่ไหมครับไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับเพื่อนผมวาดเนี่ยไอตัวเนี้ยเพื่อนผมวาดเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย พี่โอพี่นัทล่ะนัทยังไม่มาครับ น้องอยู่บ่อวินเหรอคะเห็นมาดูหนังที่โรบินสันบ่อวินไม่ใช่ครับไปไปนี่เฉยครับ ไปดูหนังเฉยๆครับอยู่เขาไม่แก้วครับสวัสดีค่ะลีโอน่ารักมากๆลีโอมานานยังเพิ่งมาครับ เอฟ ซี จากนครศรีธรรมราชค่ะน้องลีโอครับลีโอน่ารัก มาดูต่อคุณพ่อลีโอ <coughs> ฟิลเตอร์เธอมันเลิศ อืมฟิลเตอร์แว่นก็ได้ สมายสมายจัดดิเพื่อนลีโอน่ารักของครับสวัสดีครับพี่ลีโอสวัสดีครับเกมหล่อมากๆ คนดูขึ้นเร็วมากเร็วจริงพี่แป๊บเดียวเองคนดูพันหนึ่งแล้วแต่โดนปิดการมองเห็นนะโดนปิดการมองเห็น เอฟ ซี เอฟ ซี เพชรบุรี เกาหลีค่ะ เอฟ ซี น้องลีโอจากสงขลา หล่อเข้มดุดัน ขอบคุณดอกกุหลาบครับ ใส่เสื้อสองตัวเลยเหรอคะใช่ครับเสื้อสองตัว โอ้ยขอบคุณ อะไรอะหมีหมีมีดคา ตลอดเลยนะคะจัดฟันเดี๋ยวรอดูพี่เดี๋ยวรอดูมีตังอะมีตังผมดัดแน่เดี๋ยวจ่ายค่าโทรศัพท์ให้หมดก่อน ไปกี่โมงเพื่อนทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งมานี่เลยเพื่อนประมาณทุ่มครึ่งอะมามารวมนี่เลย หล่อจัง คืนนี้ ว่างๆพายูริ พายูริพาเอ้ยพาดูยูริได้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพายูริเดินเล่นอยู่เนี่ยโอเคจัดไป อืมอืมอืม สักแล้วครูไม่ว่าว่าครับว่าว่าได้พูดตามตรงก็ว่าแต่มันสักไปแล้วอ่ะพี่มันจะแก้ไม่ไม่ได้จะให้ไปลบก็ไม่ได้อะเนาะ ก็แค่ให้แบบแต่งตัวให้มิดชิดแล้วก็อย่าให้แบบ แบบมันดูไม่ดีอ่ะแต่กระดุมเนี่ยมันชอบหลุดผมติดแล้วนะไม่ได้อยากจะโชว์หรอก สายตาสั้นเท่าไหร่อะไรพี่ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ครับ ผมไม่ได้ใส่แว่นจริงนะพี่ฟิลเตอร์ <laughs> เนี่ยพี่ พี่แพรรี่อะไรไม่แน่ใจครับ